สวัสดีครับวันนี้ พงจะพามา รีวิวนะครับผมเป็นสถานีกลางบางซื่อนะครับหรือว่าจะเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับซึ่งจะเป็นสถานีแห่งใหม่ที่จะเชื่อมต่อไปยังสถานีอื่นๆอีกหลายสายในกรุงเทพนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะไปรีวิวกันนะครับเพราะว่าประมาณวันที่ 19 มกราคมปี 2566 นะครับสถานีกลางบางซื่อนะครับหรือว่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับจะมีการเริ่มใช้เป็นวันแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าสถานที่ตรงไหนนะครับผมหรือว่าเป็นจุดซื้อตั๋วหรือว่าเป็นทางเข้าหรือว่าเป็นระหว่างรอรถนะครับผมไปกันเลยครับ และสำหรับสถานีหัวลำโพงก็ยังเปิดให้บริการปกตินะครับแต่ว่าสถานีกลางบางซื่อหรือว่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับก็จะเปิดให้เป็นรถ ด่วนนะครับเป็นขบวนด่วนแล้วก็รถเร็วนะครับผม ส่วนหัวลำโพงก็จะเป็นรถธรรมดาแล้วก็เป็นรถ ส่วน บริการให้ท่องเที่ยวนะครับผม สำหรับบริเวณสถานีนะครับก็ยังมีป้ายบอกทางนะครับผมแล้วก็ มีรถเข็นหรือว่าลานจอดนะครับแล้วก็สำหรับที่นั่งรอรถนะครับผม เนี่ยก็จะมีป้ายบอกเรื่อยๆนะครับเป็นขบวนรถไฟทางไกลนะครับไปชานชาลานะครับผม และสำหรับนี้ก็เป็นที่จุดจำหน่ายตั๋วนะครับ แต่ว่าก็จะเปิดเป็นทางการก็ประมาณวันที่ 19 วันที่ 20 มกรานะครับแต่ว่าช่วงนี้ถ้ามาซื้อตั๋วก็ยังไปขึ้นที่ สถานีบางซื่อเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่นั่งรถเมล์โดยสารนะครับผม ก็สามารถที่จะมาลงประตู 4 ได้เลยนะครับ ประตู 4 ก็จะเป็นป้ายรถเมล์นะครับผม แล้วก็สามารถเข้าไปในประตู 4 นะครับประตู 4 ก็ จะมีที่จำหน่ายตั๋วนะครับผมเป็นรถไฟทางไกลนะครับเป็นสายเหนือตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็สายใต้นะครับ และสำหรับรถไฟทางไกลนะครับสายเหนือและสายตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็จะวิ่งบนทางรถไฟสายสีแดงนะครับก็คือบางซื่อรังสิตนะครับ ส่วนรถไฟทางไกลสายใต้นะครับก็จะวิ่งบน รางรถไฟสายสีแดงนะครับตั้งแต่บางซื่อถึงตลิ่งชันนะครับผม ส่วนขบวนธรรมดาหรือว่าขบวนท่องเที่ยวนะครับก็จะวิ่งบนพื้นดิน ตามปกตินะครับ สำหรับรถไฟทางไกลนะครับขบวนเร็วนะครับผมที่วิ่งบนรางรถไฟสายสีแดงนะครับก็จะช่วยลดปัญหาของจุดตัดการจราจรระหว่างรถยนต์และรถไฟได้นะครับผม สำหรับรถไฟที่ออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็จะ ไม่หยุดจอดสถานี หลักสี่แล้วก็บางเขนนะครับก็จะไปหยุดจอดที่สถานีดอนเมืองนะครับผม สำหรับนี้ก็เป็นทางเข้าประตู4นะครับผมเข้ามาก็จะมีป้ายบอกขบวนนะครับผม แล้วก็มีจุดประชาสัมพันธ์อยู่ขวามือนะครับ แล้วก็ลงไปนู่นก็จะเป็นศูนย์อาหารนะครับ สำหรับฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นที่จำหน่ายตั๋วนะครับก็ มีมากถึง20ช่องนะครับผม แล้วก็สำหรับนี้ก็เป็นที่พักนั่งรอผู้โดยสารนะครับก่อนที่จะขึ้นไปชานชาลานะครับ